เรียบร้อย โอ้โห ข้อความแม่งเด้ง โอ้โห ดู แม่งเตะ
แฮกโอ้โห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 
ดู โอ้เซิร์ฟเวอร์แม่งโหดว่ะ
แฮกมันจะเยอะไปแล้วนะ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมรอยกับผม VictoryCast นั่นเอง ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Bedwar กันนะฮะหลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปนานนะครับ
ว้าว
วันนี้เราก็อยู่กับ 4SGAMERTV กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ <laughs> แหลกปะนะ <laughs> ทำไมหัวสั่นจัง <laughs> มาถึงก็หัวสั่นเลยวะ
โอ้ได้ธนูเลยพี่
โอ้โหสุดยอด โอเค
ได้จากลักกี้ไง
โอ้ยได้จาก lucky อ่ะโอ้โห map นี้มันเป็น map ที่โคตรทำร้ายเลยเนี่ยเอาจริงๆแม่งโอ้โห โอ้แม่งโคตรทำร้ายอ่ะแล้วทำไมหัวสั่นอย่างนั้นวะ <laughs> เป็นไรทำไมหัวสั่น
หัวค่ะ
แหลกปะเนี่ย
หัวผมเหรอ
<laughs> ทำไมหัวมันสั่น
ไม่นะ
เอ้ยเดี๋
ปกติ
ยวเอ้ยจริงดิของพี่มันเห็นยังยืนอยู่เฉยๆอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยผมเดินปกติเลย
เดินเอ้ยเดินแล้วจริงดิ ของพี่แม่งยังยืนเฉยๆอยู่เลยแต่แค่ว่าหัวมันสั่นอยู่กับที่อ่ะและถือของด้วย
เอาอย่างผมค้างเหรอ
<laughs> พี่เห็นค้างอ่ะเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
อยู่ดีไอ้นี่ lucky block มันสุ่มเองใช่โอเค
นั่นแหละผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันต่อลงไปแล้วว่ะสุดยอดเอาเรื่องไปเฮ้ยแม่งทำได้ไงวะโอ้ตายตายตายอันไหน
ลักกี้บ็อกนี่น่ากลัวจริง
นั่นน่ะสิรู้สึกว่าคอสโมออกไปแล้วใช่ป่ะหรือโอ๊ยเอ้า <laughs> ก็เดินอยู่อยู่ดีเด้งมาเฉยเลยอะไรวะโอ้โหเสียดายดาบยี่เป่งเลยนี่กลับมาแล้วอ๋อแสดงว่าพี่ผิดใช่ไหมพี่ต้องตายรอบนึงถึงจะเห็นตัวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ๆไป พี่บั๊กแน่เลยเมื่อกี้
ตายตายตายแล้วก่อนนะเสียงฝนนี่แม่งทำร้ายจิตใจยี่เป่งเลยปิดแม่ง
ผมปิดแล้ว
<laughs> แม่งก็ทำร้ายจิตใจอ่ะเฮ้ยมี lucky block ว่ะ ทำไมทุกคนถึงชอบสุ่ม lucky block จังมันมีดียังไง มันมีดียังไง
มีดีตรงที่ตายนั่นแหละ
<laughs> ไม่เคยเห็นจะได้
ผมสุ่มที่ไรตายทุกทีเลยมั้ง
ไม่ค่อยจะได้ดีอะไรกับเขาสักอย่างเลยนะเอ้ยสีเขียวสีเขียวน่าสนใจ
อยู่กลางแล้วโอ้โห
โอ้โห
เอาลืมชุดชิบหาย
โอ้โห
โอ้ยพี่ทอง13แล้วพี่ทอง13แล้วผม
ได้ทองมาเอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยตรงนั้นพี่ไปตรงนั้นดิไปตรงนั้นดิ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนด้านหลังด้านหลัง
นั่นแหละฝั่งนู้นอะฝั่งนู้น
ด้านหลังกันด้านหลังเฮ้ยด้านหลังเหมือนมันไม่มีชุดว่ะแต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ก็ไม่มีดาบว่ะ
อะไร
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน
ตาย
โอ้ยมีธนูมีธนูเยอะอย่ารีบตายนะเว้ยมีธนูอ่ะ
ตาย
ใจเย็น
มันตายแล้วพี่
เอาเฮ้ยเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยม โอ้ย
เย่
เย่เดี๋ยวก่อนนะ
ตรงนี้ยังไม่ไปเลย
เอา pickaxe ก่อนอ่ะฮะ รู้สึกว่าโอ้
แอดมินครับปิดฝนหน่อยครับ
โอเค <laughs> ปิดฝนเดี๋ยวก่อนนะนี่เล่นกันอยู่สองทีม <laughs> เล่นกันอยู่สองทีมมึงเห็น
เอ้า
พี่ก็งงว่าทำไมคนมันน้อยๆวะที่ไหนได้แม่งเล่นกันอยู่2 คนนี่ว่ะ
ออกกันหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยดูมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ด่วนเลยกำลังอาการหนักโอ้โหกระเด็นวะกระเด็นบ่กระเด็นบ่ฮะกระเด็นบ่เฮ้ยเอาไอ้มันตกโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยพี่ผมตาย
เดี๋ยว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 โอ้โห เอา stick เลยเอา stick มี stick ป่ะมี stick ป่ะเอา stick เลย
ไม่มีไม่มีพี่
เอา stick ก่อนเอา stick ก่อนเอา stick เลยโอ้ยทิ้งก่อนทิ้งก่อน
เสียดายทองอะเมื่อกี้
โอ้โหกำลังเลี่ยมเลยโหแม่งมีธนูเอ้ยไม่มีธนูอ่ะไม่มีธนูเดี๋ยวก่อน
23 แล้วทอง 22 23
โอ้ยอย่าเพิ่งลง
มันมีธนูเหรอ
มันไม่มีแต่ว่าอย่าให้มันได้ธนูแล้วกันถ้าเกิดได้ธนูนี่เราเกมเลย แล้วกันนะเอาชุดก่อน เยี่ยมอ่าฮะ โอ้พลาดเหลือเกิน
เดี๋ยววางแท็บก่อน
เออมันไปที่ฐานแล้วเอ้ยมันไปแล้วมันก็กลับว่ะเอาไงของมันวะ แล้วกันนะใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อโอ้โหวิ่งไปแล้ว
ผมมี warp ไงพี่เนี่ย warp
แหม ไอตัวถือ pickaxe นี่มันน่าสนใจมากเลยนะโอ้โห pickaxe แม่งก็ทำให้กระเด็นได้ว่ะเฮ้ย pickaxe มันทำให้กระเด็นได้ว่ะโอ้โห
โอ้ย
เอาเรื่องไว้เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
ไม่ใช่คนแล้วไม่ใช่คนแล้วไม่ใช่คนแล้วอ๋อ
โอ้โห โอ้โห
มันตายละ
ตายอะทำไม
มันตายแล้ว
เวลาเราไม่ได้ใช้ stick ใช่โอ้โหแม่งแบบเขาตีเรานี่แบบแรงมากเลยนะเว้ยแต่พอเราตีเขานี่แม่งแบบไม่ค่อยได้เรื่องเลยว่ะ เอองงชิบเอง โอ้โห โอ้โห
โอเคโอ้โหทอง
ได้ของดีกับเขาบ้างเหอะ
ผมได้ทองมา8อะตอนนี้พี่จะเอาไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
จะเอาธนูไหม
ไม่เอาอ่ะอย่าเลยโอ้โหได้อะไรเนี่ยไม่มีดาบให้อ่ะโอ้โหไม่มีดาบเลยว่ะ มีแต่กล่องเฮ้ย โอ้โหสุดยอดหิวอาหารอีกเยี่ยมสุดยอดเลย
พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ไหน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 เฮ้ยไม่กระเด็นว่ะเฮ้ยโอ้โหมีธนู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 
ที่กอบทูตอะ โอ้ยธนู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยวิวตา
บินไปหนุ่ม บินไปอ้าวทำไมต้องตกตามมันด้วยวะ
บินมามันบินมา มันบินแล้วใช่ไหม
มันตายแล้วพี่
โอ้โห แม่ง อุตส่าห์นึกว่ามันจะอยู่ตรงขอบเว้ยอุตส่าห์เราแบบเราก็ลงไปใช่ที่ไหนได้แม่งไม่ได้อยู่ขอบโธ่
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเยอะเหรอ
เดี๋ยวเจอ
มาเยอะเหรอไหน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 
โชริวเคนต้องเจอโชริวเคน
ไอตัวนี้ไอตัวนี้มีแต่โอ้โหแม่งได้ดาบว่ะ
โชริวเคน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนโอ้โห <laughs> จะทำให้มันตก
มันต้องเจอโชริวเคนพี่
จะให้มันทำมันตกยังไงวะเนี่ย โถ
เออมันยิงค้างเอ้า ไอ้ว้ามัน
เอาไง เฮ้ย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 เอาไม่ตีไม่ได้อ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เซิร์ฟแม่งค้างอ่ะ
นั่นแหละพี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เซิร์ฟแม่งค้างว่ะอะไรวะเอาจบไปจบไปรอบนี้ อะไรวะอยู่ดีค้างพอมันมาตีใช่พี่ตีไม่ได้เว้ยสักพักหนึ่งแม่งกระเด็นอะไรวะ
เหมือนผมไงเมื่อกี้ อยู่ๆมันก็ว้าไปถึงฐานเลย
เออเอา map dog ไหม map dog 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 นี่มันน่าสนใจฮะ
ที่เมื่อกี้มันก็เฟลอยู่แล้วด้วย
เมื่อกี้ map อะไรเมื่อกี้
เออด็อกไปเลย
โอเค map dog
แมปไม่ใช่ด็อกแน่นอนอันนี้แก
โอ้โหวันนี้
เออเนี่ยเขายังได้หน่อยแบบเนี้ย
อันนี้อลังการงานสร้าง
ไม่ เหมือนตาที่แล้วเหมือน
โอเค เมื่อกี้
ตาเมื่อกี้พี่เฟลที่ผาย
แม่งน้อยไปอ่ะแม่ง น้อยไปนะแม่ง
ลืมดูคนด้วยแบบเฟลมากนั้น
นึกว่าแบบคนเข้ามาเล่นหลายๆคนน่าจะดี นี่แม่งกี่คนเอง เฮ้ยสีเขียวเฮ้ยสีเขียวครบแล้ว ทำไมพี่เว็บตัวปลอมไม่เข้ามาเล่นด้วยวะ <laughs> อยู่หน้าล็อบบี้ทำไม
เออผมตั้งชื่อคลิปเลยเดี๋ยว <laughs> เจอพี่เว็บครับ
พี่เว็บเหรอเฮ้ยของพี่นี่ตั้งไปหลายรอบมากเลยครับพี่เว็บ เจอแม่ง
V V V F D D D แต่ละคนชื่อโอ้
เฮ้ย แต่ว่าเมื่อเที่ยงพี่เจอนะเว้ย เวฟ7 <laughs> ชื่อเวฟ7โอ้โห แสดงว่าก่อนหน้านี้มีหลายเวฟจัดเลย <laughs> โอเค มา let's go let's go เอาแรกไหนวะ
อะไรนะ
เอ้ยเอาแบบนี้ แบบนี้ เยี่ยม ได้ stick ได้เป็นได้ stick ได้เหล็กแล้วแหละ ได้เหล็ก1อัน โอ้โห โอ้โห เยี่ยมครับ
เดี๋ยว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 
ปึ๊บโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ แล้วตรงนี้อะไรวะเนี่ย
<laughs> มันอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้โห map แม่งใหญ่หน่อยนะ map เนี้ย ใหญ่เกิน
แบบใหญ่พี่ แล้วเอาจากไหนกันเนี่ย
<laughs> งงอะมันอยู่ซ้ายขวา มันมีอยู่แค่นั้นอะมันมีแค่ซ้ายขวา โอเค
อ๋อแปลว่านี่มันยืนเอานี่นี่หว่า
ใช่
ก็ว่า ก็เอามาจากไหนโอ้โหเข้าตัวนี้คนนี้หมดเลย
แม่งดูดมาเลยดิ
ขอหน่อยครับ
<laughs> โอ้โหเตียงแม่ง
นะครับ thank you ครับ
ยังไม่ค่อย โอ้โห ไม่ให้เลยนี่หว่า โอ้ย ตายเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเสริม
มาแล้วแล้วเพื่อนไปกลางเลยเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เพื่อนไปกลางนี่มันก็ต้องมี stick แล้วละมั้ง เอ้ย มันต้องมี stick มี pickaxe อย่างเดียวก็พอละ
ใช่แบบ
นี่ pickaxe
บุ้มเลยแบบ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โหทีมเราไม่กันเตียงเถอะ
สุดยอดป่ะล่ะ
มันวิ่งมาปุ๊บก็
แล้วใครให้เหล็กเนี่ย
แจ๊ะทิ้งเดียวก็ จบละ
<laughs> โอ้โหน้ำใจ
ใจดีนะเฮ้ยเขาอาจจะรู้ก็ได้มั้ง
น้ำใจ ถ้างั้นพี่จะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ด้วย ก็คือเอากล่องวางไว้ อยากหยิบก็หยิบกัน
วีวีเวฟด้วยนะพี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
มันให้พี่อะวีวีเวฟด้วยนะ
<laughs> วีเวฟ FC พี่เวฟเอาของมาให้เฉยเลย นี่รู้สึกดีใจเนี่ย
อะไรพี่เขาพูดอะไรนะ
เยี่ยม <laughs> เขาบอกให้เหล็กเล่นเล่นอะไรเนี่ย ให้เหล็กเล่นอีกนะ เล่นกับพี่ กับเพื่อนพี่ก่อนพี่วิก อะไรวะ งง ทำไมพี่อ่านแล้วพี่
ผมก็งงเหมือนกันเอาแล้วก็มันออกละ
อ้าว
อะ
<laughs> เฮ้ย ออกทำไมอ่ะ โอ้โห
หรือว่า อำลามั้งอำลาพี่
อ๋อ อำลาใช่ไหม โอเค รู้สึกว่าเราต้องไปสีน้ำเงิน โอเค เราต้องไปสีน้ำเงิน เพราะว่าสีน้ำเงินมีคนน้อยมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เตียงนี้แม่งก็
อุ้ยเพชรเก้าแล้ว
เอาเซิร์ฟ
โอ้
โอ้โห เซิร์ฟแม่ง
โอ้ยเซิร์ฟเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
<laughs> ชักกระตุก
อยู่วูบแดก
เซิร์ฟชักกระตุก <laughs> สงสัย
อยู่วูบเมื่อกี้
เซิร์ฟแม่งอินกับหนังมากไปหน่อยไหม เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยพี่
เตียงแม่งไม่ค่อยมีใครคุมเลยว่ะ
ผม
เดี๋ยวต้องมาคุม
ตอนนี้ผมเพชร19แล้ว
โอ้โห สุดยอด กลับมาเลย แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้อ๋อ
เนี่ยต้องรีบเดินแล้วไม่มีอาหารด้วย
เซิร์ฟเวอร์นี้มันของ
เฮ้ยสีแดงมาชิบหาย
เซิร์ฟเวอร์นี้ของเสกสินมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนี่หว่า โอเค
เฮ้ยพี่ไม่ช่วยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะคุมเตียงอยู่
ตายแล้วเหรอมั้ง
ตายแล้วป่ะ มันชื่อหยัง
มีคนมาไหมด้านหลังไม่มีนี่หว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพชร 19ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
โอเคอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนเดี๋ยวฟาร์มแป๊บ
ทำได้เยอะเลยไหมพี่เพชร19เนี่ย
สีแดงมาสีแดงมาโอ้ยได้เยอะ pickaxe
แดงเดือด
ได้ pickaxe ตำนานเลยอะโอ้โหแหลกเยี่ยมโคตรดีใจอะ
แบบขุดแบบรัวโอ้โหโอ้โห
แหลกโคตรดีใจเลยโคตรดีใจเลย
อยู่ๆก็ เทเซอร์วาร์ปกลับมา
โอ้โหโอ้โหโคตรดีใจเลยกันแหลกเนี่ยกับการแหลกครั้งเนี้ยได้ข้อความเตือนด้วยสีเขียวอะรอบนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะรอบแรกเป็นสีแดง <laughs> เอ้ยรอบแรกเป็นสีเหลือง
เมื่อกี้พี่วาร์ปเหมือนกันไหม
สุดยอดเลยอะตีแม่งไม่โดนแต่ว่าแม่งตีพี่โดนสุดยอด พี่นี่ยกให้เลย แล้วก่อนนะ
เฮ้ย
ฝั่งนี้มีเหล็ก drop มั้งเปล่า
นี่งงเลยครับ
<laughs> ด้านล่างโอ้ด้านล่างด้านล่างมันมีนี่ด้วยนี่หว่ามันมีอะไรนะมันมีทองปะด้านล่างน่าอยู่ด้านล่างอะทองอะ
เอ้ยดาบที่ใช้กับเพชรไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
สุดๆ
มีแต่ว่ามันต้องแบบมันต้องแรงจริงอะ
พี่จะเอาดาบนี้ไหมที่ขุดเพชร
ที่ขุดเพชรที่ขุดเพชรเหรอได้ก็ดีได้ก็ดี
เฮ้ยมัน
ด้านล่างนี่คืออะไรวะ
ทำนะเดี๋ยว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 
งง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออันนี้มัน lucky block นี่หว่าโอ้อุตส่าห์เดินมาเสียเวลากันเนี่ย
ผมว่าอย่าทำที่ขุดเพชรเลยพี่
ทำไมอะ
ผมเอาไว้ขุด obsidian แน่นอนเท่ากับหนึ่งเลย
โอ้โหเท่า
เท่ากับอันนั้นเลยเอาไว้แลก
มันต้องเน้นอะไรนะมันรู้สึกมีคนบอกพี่อยู่มันต้องเน้นประสิทธิภาพหรือว่ามันเน้นอะไรเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งอะเห็นมีคนบอกอยู่นะ
อ่า
ถ้าเกิดแบบ
เหรอ
pickaxe อะมันจะมีอ๋อโชคลาภใช่ป่ะโชคลาภนี้ไม่เกี่ยวเฮ้ยมีคนมาสีแดงสีแดงมาเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมา
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่ยังดียังดี
สีแดงมาเอาบ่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 ฮะเอาบ่เอาบ่เอาบ่โอ้ตกตกตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยวีวีเวฟอีกแล้วพี่
เจอนะเจอพี่เวฟเหรอ
วีวีเวฟอีกแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย UFO UFO พี่เวฟว่ะเอาเรื่องเลยเฮ้ยพี่เวฟ <laughs> ไปนอกโลกแล้ว <laughs> โอ้ตายตายตายเอาเป็นหน่วยถือธนูไปเลยนะรู้สึกว่าธนูนี่ขึ้นนะเนี่ยฮะ ธนูขึ้นเหรอเธอ เดี๋ยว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 ก่อน
lucky block ในนี้มัน ไม่มีใครกล้าเปิดกันเลย
มัน <laughs> อย่าเลยแค่นี้อาหารก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> โอ้ยอย่าเลย
แบบหัวร้อนอะตอนนั้นถ้าได้ชุดเทพๆแล้วแบบตายอะบุ้ม
เออ เออจริง
หัวร้อน
โอเค รู้สึกว่าเราน่าจะให้เขาสู้กันเองนะแล้วเราก็เฉยๆเราก็ชิวๆไปของเรา นะเออมีเหตุผลเหมือนกันนะ
โอ้เซิร์ฟศึกศิลป์เขาเน้น ทองนี่หว่า
อ่ะฮะเสกสินเสกสินก็
เน้นทองเน้นทองฮะ
โอ้สีโอ้โหสีเหลืองโดนได้ไงวะเอาเรื่องว่ะเอา
เอาไป เน้นทองเน้นทอง
อ่ะฮะ
อุ้ย
รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อี
ของเสกสินกับ MC King เนี่ยเขาจะเน้นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเขาจะเน้นอะไรวะเขาจะเน้นทองเออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอสโม
ใช่
จะเน้นทั้ง diamond แล้วก็
เน้นเพชร
เออเน้นทั้งได
ทองเลย
เออเน้นแม่งสองอันเลยโหโคตรไอ้นี่เลยวะ
อินดี้มาก
โอเค โอ้โคตรอินดี้อะ
งั้นผมไปฟาร์ม ทองก่อนแล้วกัน
ฟาร์ม แหมมันน่าจะมี
ดูดิไม่มีใครเก็บเพชรเลย
ใช่เหรอสุดยอดงั้นเราเก็บมาทำเป็น obsidian ไง
ใช่ ใช่ใช่เราได้เปรียบโอ้โหเพชร38แล้ว
เฮ้ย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 โอ้โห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 เยี่ยมโอ้โห
เออพี่ ระวังระวังผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้ว ทำไมพี่ก็หลังเอ้ยโอ้
เฮ้ยกลับก่อนมะกลับก่อนมะ
ย
ทำไมแม่งตี
เราก่อนเลยว่ะ
ทำไมตอนนี้มันตีไม่ค่อยโดนเลยวะแปลกว่ะ ทำไมตีพี่ตีไม่ค่อยโดนเลย
เพชร 53 เพชร53
โอ้โห53มันต้องใช้เท่าไหร่มันใช้30ไม่ใช่เหรอตอนนี้มันอัพ
25 25
ใช่ป่ะมันอัพ
25เมื่อกี้ผมดูเมื่อกี้ใช่
มันอัปเกรดแล้วอะ มันต้อง
เนี่ย 25เอามาแลกเป็นในนี้ให้หมดเลยไหม obsidian
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาคุม
ได้แค่2อัน
<laughs> โคตรเปลืองอะโคตรโคตรจะแดกเลยอะจริง
เออในเดี๋ยวเราต้องกันเอาไว้แบบ
โอ้โห อ่าฮะโอเค มีอิฐไหม
อย่างแรกต้องอันนี้ก่อน
อ่าฮะโอ้โหธนูช่วยๆกันถือหน่อยเถอะธนู <laughs> ไอตัวนี้แม่งไปตลอดเลยว่ะนายเนี่ยไอ้นายแม่งไปตลอดเลยว่ะ โอเค
เขาเฟี้ยวเขาบอกเขาเฟี้ยว
เขาเฟี้ยว <laughs> น้องเขาสุดยอด
เอาผมไม่ได้ใส่ชุดทีนี่หว่า
yes ต้องไม่ได้ใส่ชุดเลยโอเคผมคิดว่าดาบนี่มันต้องมีถึงเวลาอัปเกรดแล้วแหละนะมันต้องถึงเวลาแล้วแหละแล้วนะ ฟาร์มมาฟาร์มก่อนแล้วก่อน
สุดยอด
ไอ้นายนี่มัน
เดี๋ยวผมไปฟาร์ม เพชรก่อนแล้วกัน
โอเค
ต้องทำ obsidian แบบคุ้มเตียงอ่ะ
<laughs> โอเค จริงๆมีแค่ stick อย่างเดียวนี่ก็ได้นะตกไปตอนนี้ก็ถือว่าน้ำตาเล็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็นะนี่มัน 6.5 ดา
เพชรจะ drop เร็วกว่าทอง
อ่าฮะ damage 6.5 เราต้องแรงกว่านั้นต้องใช้ทองนะทองใช้ทองสัก3นี่เดี๋ยวไป
โอ้ย
โดนมาโดนมาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ทำไมสีเหลืองมันไม่จบสักทีวะโถเอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยกำลังกินเราตลอดเลยนะเพราะพี่ประชันกับสีแดงไปรอบแรกแล้วก็สีน้ำเงิน นะฮะ
ทีมทุกอย่างเอาเนี่ยสวัสดีครับ
ใช่ใช่สีแดงน่าสนใจเนี่ยมันยืนนิ่งด้วยว่ะ
เพชรแบบ
โอ้ยแต่ว่ามันไอ้นี่นี่ว่ะ
ผมนี่รีบเก็บเพชรโอ้ยพี่ช่วยหน่อย
ไหนไหนไหน
สองคน
โอเคอะโอเคอะโอเคเห็นแล้ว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 โอ้ยตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละอือหือ
โอเคตกหนึ่ง โอ้ย มันร้ายพี่มันร้ายมันดื้อ
อือหืออือหือเยี่ยมเยี่ยมเอาเว้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังสีแดงสีแดงเมื่อกี้พี่เห็นมันยืนอยู่แต่ไม่รู้มันมายังนะเฮ้ยสีเหลืองว่าสีเหลืองเอาสีเหลืองกลับฐานแล้วช่าง
แต่พี่เห็นละ
เฮ้ยสีแดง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 อือหืออือหืออือหือโอ้โห
สีแดงพี่สีแดง เอ้ยพี่ตายเหรอ
โอ้โหสาวฟาร์มได้อย่างเยอะอะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ
มาช่วยไม่ทันแน่นอนเมื่อกี้
ไม่เป็นไร งั้นเอาธนูเดี๋ยวลองมาเล่นธนูกันบ้างดีกว่า ไม่รู้ว่าธนูจะขึ้นเปล่า โอเคโอ้ยได้มา8ว่ะสุดยอด ได้เหล็กมา8ใช่ไหม นี้ก็ได้ดาบ1อัน ปึ๊บแล้วก็
โอ้เฮ้อสีฟ้าสวัสดีครับ มาสองคน
1 อัน ขอแค่อย่าหลุดก็พอขอแค่อย่าหลุดขอแค่นั้นนะ หลุดนี่จบเลย
ใช่
ปึ๊บ โอ้โหเอามาอย่างเยอะ โอเคที่เหลืออาหาร
เออน่าจะปล่อยมันไปตีทีมนั้นนี่หว่า
เออคือเราปล่อยไงถ้าเกิดทีมไหนมันแบบกำลังสู้กันเราก็ปล่อยไปแล้วพอมันตีได้ปุ๊บเราค่อยไปซับมันทีหลัง
จะไปยิงมันทำไมวะ
<laughs> โคตรเป็นหลักการ นี่มันเป็นหลักการของพี่เลยเนี่ย
ผมกลับบ้านกันดีกว่าโอ้โหแม่ง
กลับมาก่อนกลับมาก่อนมันมีให้ซื้อนี่ด้วยไม่ใช่เหรอซื้อพวกยาเพิ่มพลังอะไรประมาณเนี้ยลองซื้อมาใช้อะ
ยาอันเนี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แหลกเลย
น่ากลัวใช่ไหม
<laughs> พี่เดินกลับเลยว่ะอุ้ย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 โดน
กลัวแหลกตอนแบบ ผมกลัวแหลกตอนเดินเนี่ยแหละมันเดี๋ยว
โอ้โห โดนเตะแล้วโดนเตะไปหนึ่ง อะไรนิงค่านิงคาอะไร
ยิง
<laughs> โดนเตะพี่เคยนะเว้ยอัด
เดี๋ยวทีม
เออพี่เคยนะเว้ยอัดอย่างนี้แล้วแม่งแบบอยู่ดีเออโดนเตะอะหรือคือแบบ
อยู่โดนเตะไหม อ่ะเหมือนผมเลยเหมือนผมเลย
เออคือแบบไอ้เหี้ยกู fail
เกือบงงมากอะเอออะไรวะ
เออคือแบบกู fail เนี่ยทำไงเนี่ยเฮ้ยด้านหลังสีเหลืองว่ะสีเหลืองสีเหลืองแม่งเหมือนจะมีธนูแต่ไม่รู้มันมีเปล่า
เอ้ยพี่อ๋อมันตกใจมันนึกใครมาถามมัน
ฮะ
โดนยาพิษ
ใจเย็น ปึ๊บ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 วางก่อนวางก่อน วางก่อน โอเค
ไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเพชรอีกสี่อัน
โอเคโอ้โห
โอเค
มันน่าจะเป็นเหมือนแบบเก่านะเว้ยแบบเก่านี่คือแบบใช้เท่าไหร่แล้วใช้เพชรสักประมาณ3มั้งเอ้ยไม่ใช่3 10อันเออ10อันนี่คือแบบเหลือๆเออคือแบบตอนนั้น
แต่ก่อนเออใช่ใช่แต่ก่อนมัน
เออใช้แค่10 เอง
จะได้เยอะมาก
นี่มัน20โอ้โห ได้แค่1อัน ทำอย่างอื่นก็ไอ้นี่ละมั้ง
นี่ผมกินสเต็งแล้วอย่าสเต็งอย่าสเต็ง
แล้วกันถ้าเกิดมี
เอ้าเพชรหายหมดเลยเอ้ยไม่ใช่ทอง อ๋อนี่เอาไปแลกเอง
สแต็งถ้าเกิดไอ้นี่เพิ่มกัน
ใจอยู่
<laughs> ถ้าเกิดเพิ่มพลังมาในนี่นะ
เออพี่เนี่ย
แล้วกันโอเค
แข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวพี่รวมทำให้ไหม
ใช่ ถ้าเกิดมีแข็งแกร่งปุ๊บต้องมียาฮิวด้วยนะเว้ย
โอ้โหมึงเหลือให้กูสองอัน
ถ้าเกิดมีแข็งแกร่งต้องมียาฮิวนะเว้ยแล้วกัน
เอาพี่อะ พี่มาที่ผมหน่อย
โอเคไหน ไหนไหนไหนอ้าวเฮ้ยยังไม่มี pickaxe เนี่ย
เนี่ยยาฮิวก็มีเนี่ย
โอเค
เนี่ย
เอาฮิวดีกว่ามั้งดูจากสภาพแล้วเอาฮิวดีกว่า
อันสองอันอะพี่เอาทำไมค้างวะ
เอาเฮ้ยค้างว่ะ
อ่ะพี่
เด้งเด้งโอเคโอเคมาละมาละ
ค้างค้างพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ damage 1ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวผมบุกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นบุกพร้อมกัน
มันยังไม่โชว์เฟี้ยวกันเลยเนี่ย เอ้ยพี่มี
บุก
สวัสดีครับ
มาปะ มาใจเย็นหูมันบุกไปหมดเลยใช่ปะล่ะกลัวเดี๋ยวมันจะหลุดไง
โย อูด้วยธนู
โอ้โหแล้วเซิร์ฟมันก็ lag ด้วยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอออะไร
ใจเย็น
มันจะมัน
อือหือ อือหือโอ้โหโอเค
ทีเดียวตายเลย
เยี่ยมเยี่ยมทีเดียวตายเลยเหรอวะ
สติงมึงทีเดียวตายเลย
โอ้เดี๋ยวก่อน
โคตร
กินมั่งกินมั่ง
โคตรดี
โอเค
ไปลุย
ไปลุย
มาทำไม
ลุย เฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย
ปัง
<laughs> อย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ยเข้าทีมไหนอุ้ยเข้าได้2 ทีมแล้วอ่ะ
นี่พี่ทีมเนี้ยทีมเนี้ย
โอเคโอเคโอเคสีน้ำเงินใช่
เราจะไปคนละทีม
สีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่ต้องอ่ะไปทีเดียวไปทีเดียวให้มันพร้อมให้มันพร้อมโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนติดโอ้ยโอ้
อือหือโอเคอุ้ยพี่ไม่มี
ย เอาเลยพี่เอาเลย
pickaxe ว่ะขุดเลยขุดเลย
ผมมี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อือหือธนูธนูอัดธนูอัด
ยิงมันพี่ยิงมัน อ๋ออ๋ออ๋อ
ธนูอัด ธนูอัดธนูอัดธนูอัด
ไปไหนแล้ว
ธนูอัดมันธนูอัดมัน
ปล่อยมันไปพี่ปล่อยมันก็ได้ปล่อยมันกันเดี๋ยวเราค่อยจัดการ
ปล่อยมัน ปล่อยเถอะไม่
ยังไงมันก็
เป็นไรให้คนอื่นเขาจัดการไปแต่ว่าตอนนี้เราดูฐานก่อนดีกว่าฐานมันจะหลุดเปล่าแค่นั้นแหละ
นะ
ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปทาง
เดี๋ยวนะ ดูฐาน
เอ้ยมันไปทางไหนวะโอ้ยใครยิงว่าโคตรเจ็บเลย พี่สีแดงสีแดง
นิ่งฐานนิ่งอยู่ฐานนิ่งอยู่ อึบอือฮึ
เดี๋ยวมันไปทางไหนวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันโอเคแต่ว่าฐานเรา
ผมไปจัดการมันกัน
นิ่งอยู่ฐานเรานิ่งอยู่ เยี่ยม
เฮ้ยโอ้โหเกือบตก
โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค ยาฮิวเดี๋ยวพี่แลกยาฮิวให้แป๊บนึง โอ้โหได้มา9แจมทำไมยาฮิวมันต้องใช้เยอะเด้อ
พี่เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อนเอ้ยเอ้าทีมเราจัดการแล้วลืมไป
เยี่ยมทำไมยาฮิวนี่มันต้องใช้เยอะจังไม่เข้าใจ โอเค ปึ๊บฮิว2อ๋อ ฮิว2มีฮิว1โอ้เจ๋ง เดี๋ยวก่อนนะ แบ่งมานิดนึง เอาทรายหน่อยโอเค แล้วก็ อาหารนิดนึง ปึ๊บไหนๆกลับมาแล้วขอเพิ่มอะไรนิดหน่อยละกันได้ทองมามั่งไหม จะซื้อยา
กี้ไม่หล่น
<laughs> ฮิว2มีฮิว2เหรอ ฮิว2ก็ระหว่างฮิว2กับเยียวยาทันทีนี่อันไหนมันดีกว่ากันวะ
เยียวยาทันทีที่มันแบบกินปุ๊บมันเพิ่มเลยไม่ใช่หรอ
อ่ะฮะโอเคตอนนี้นายกลับมาแล้วอุ้ยเหลือสีแดงสีเดียวนี่ว่ะเอ้า
เอ้าคนเดียวแล้ว
ไอ้นายมันอยู่ดีมันทุบบล็อกเฉยเลย
ใครอ่ะ
แล้วพี่กำลังเดินอ่ะงงกับแม่งเลย อะไรของแม่งก็ไม่รู้
สีอะไรสีเราเนี่ยเหรอ
ใช่ไอ้นายอ่ะสีเขียว
เออเนี่ย
มันทุบเฉยเลยเอ้าแล้วพี่เดินอยู่เนี่ยโอ้
อ่ะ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 
เฮ้ย ต้องบอกมันว่าอย่าประมาทโอเค
จีจีแล้วเว้ย
ต้องบอกมันอย่าประมาทนะเว้ย
อีครับผม
อย่าประมาท โอเค
ชนะแบบงงๆเลยเนี่ย
<laughs> โอเค
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยโอ้โหข้อความแม่งเด้งโอ้โหดูแม่งเตะ
แฮกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โหโอ้โห
ดู โอ้เซิร์ฟเวอร์แม่งโหดว่ะ
แฮกมันจะเยอะไปแล้วนะ
โอเคครับผมก็
จะเยอะไปแล้วนะบางที
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะผลสุดท้ายก็เหลือกัน2คน คนอื่นแม่งออกหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองและพายตามคลิปใหม่ของเรานั่นเองสำหรับใครที่อยากติดตาม CS Gamer TV นะผมลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วนะครับอย่าลืมติดตามน้องเขาด้วยละกันนะครับก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย